ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมปูนะครับจาก Banpu auto car นะครับผมนายปูคนเดิมนะครับวันนี้ผมมาเดินเล่นที่เซ็นทรัลนะครับบังเอิญว่าวันนี้เห็นเขาว่ามีงานเปิดตัวของรถยนต์ค่ายหนึ่งนะครับเป็นค่ายรถกระบะที่เราคุ้นเคยกันดีในช่วงนี้และคงเลี่ยงไม่ได้ว่าดังมากนะครับเป็นรถ Ranger นะครับเราก็เลยอยากรู้ว่าเขา minor change ครั้งนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับเรามีโอกาสได้เข้ามาแล้วเห็นบูธเขาจัดแสดงอยู่1บูธนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินชมกันนะครับว่าเขามีอะไรใหม่ๆเข้ามาในรถตัว New Model Change ของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่บูธ ของ Auto Gallery นะครับ Auto Gallery สาขาทวีวัฒนานะครับผมตรงนี้นะครับเราก็จะขอดูรถเขารุ่นนี้รู้สึกว่าที่เขาจัดแสดงอยู่นั้นเป็นรุ่นของ Wildtrak นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับ เท่าที่ผมดูนะครับตอนนี้รถที่เขาโชว์อยู่ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Wildtrak สิ่งที่ผมเห็นภายนอกในครั้งแรกนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับตัวแรกเลยก็คือเป็นกระจังที่ผมเห็นนะครับกระจังจากเดิมเนี่ยกระจังจะไม่ใช่ลายแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ทำเป็นลายให้มันดูผมว่าสปอร์ตขึ้นนะครับเขามีตัดตัวสีส้มมาให้ด้วยจากโรงงาน สำหรับลูกค้าที่ชอบแนวประมาณคล้ายๆถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นรถรุ่น Ford Thunder ในอเมริกานะครับหน้าตากระจังจะประมาณแบบนี้เลยนะครับก็ดูแล้วโหดดีแต่นี่เขาใส่ป้ายไว้เราไม่กล้าเอาออกเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันนะครับว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ สิ่งที่เห็นตัวต่อไปนะครับตอนนี้เท่าที่ผมดูโดยรวมนะครับก็จะเป็นตัวของ body อุปกรณ์ต่างๆที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นพวกครอบต่างๆที่เราเคยเห็นพวกนี้นะครับที่เป็นสี Wildtrak ตอนนี้เขาก็ทำเป็นสปอร์ตขึ้นมานะครับเป็นสีดำเลยนะครับผมเท่าที่ดูอารมณ์ตอนนี้ก็ดูสปอร์ตโดยเฉพาะ sport bar ตัวนี้ เป็นสีดำมาจากโรงงานเหมือนกันนะก็สวยดีสวยกว่าเก่านะครับตัวนี้ นะฮะ รอบคันตอนนี้ที่ผมดูอยู่นะครับก็ ภายนอกนั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงตามรูปลักษณ์ไปก็คือมีแค่สีสันของตัวดำด้านนะครับที่เข้ามารวมถึงล้อก็จะเป็นสีดำเงาโทษทีนะครับเป็นสีดำเงาที่เปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับผมภายในนั้นมีอะไรบ้างเราเข้าไปดูกันนะขออนุญาตนะครับ ภายในเนี่ย ก็ยังคงเอกลักษณ์มีจอมาให้เหมือนเดิมนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกมีมาให้อย่างครบครันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมอุปกรณ์มัลติฟังก์ชันต่างๆก็มีมาให้นะครับก็เรียกได้ว่า สม กับที่เป็น Wildtrak นะครับแต่ตัวหนึ่งที่ผมเล็งเห็นเมื่อสักครู่นี้ ผมเห็นว่าตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากนะ แต่เห็นเขาว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็นตัวที่ออกมาจากของทางโรงงานเลยนะครับตัวนี้เปิดได้ไหมครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาต ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยโอ้แจ๋วมากเลย ตัวนี้เท่าที่สอบถาม ตัวนี้เป็น ไฟฟ้านะ นี่ เป็นไฟฟ้า นะครับ ค่อนข้างที่จะใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องมาติดตั้งเพิ่มจากภายนอกนะครับ อ๋อแน่ อันนี้เห็นเท่าที่ถามดูก็น่าจะเป็น option ที่มาจาก option ที่ต้องซื้อเพิ่มจากทางตัวศูนย์นะครับตัวนี้เข้าท่านะครับ แล้วผมได้ข่าวมาว่าตัวนี้ประตู ไม่ใช่ประตูตัวบานพับหลังเนี่ย เป็นระบบล็อก auto ด้วย ปกตินะคือเราจะต้องใช้กุญแจในการล็อก แต่เห็นได้ข่าวว่าตัวนี้เป็นตัวมีล็อก auto ด้วย ซึ่งไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูอีกที แต่ตัวนี้ ผมว่าเยี่ยมนะครับ ถ้าสนใจก็ ซื้อแล้วก็ติดต่อทางฝ่ายขายดูได้นะครับ ครับผมแล้ววันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากคุณตั้มนะครับฝ่าย product ของบริษัทออโต้แกลเลอรี่ทวีวัฒนานะครับ
ครับ
เราจะมาสอบถามแทนเพื่อนๆกันนะครับว่าการ
ครับ
change ของ Ford ในวันนี้เนี่ยที่เปิดตัวใหม่เนี่ยมีอะไรแตกต่างกันไปบ้างนะครับ คุณตั้ม
ได้ครับยินดีครับผม
ครับรบกวนนิดนึงครับ
โอเคครับ ก็เริ่มจากตัวที่โชว์อยู่เลยนะครับ
ครับ
คือก่อนอื่นเลยต้องเกริ่นว่าตอนนี้เป็นวันเปิดตัวแล้วเปิดตัวพร้อมกับฟอร์ดประเทศไทยเลย
ครับ
นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะครับ Ranger Wildtrak นะครับ ก็จะเปลี่ยนในส่วนของด้านหน้าทั้งหมดเดี๋ยวผมเอาป้ายออกสักนิดนึงให้ดูนะครับ
ครับน่าได้เปิดแล้ว
โอเค นะครับด้านหน้าก็จะเป็น ตัวกระจังหน้าใหม่นะครับผมปกติ Wildtrak จะเป็นตัวกระจังหน้าสีเทากาไฟแต่คราวนี้ฟอร์ดปรับรูปลักษณ์ใหม่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นตัดด้วยสีดำรอบคันเลย
โอ้
นะครับแล้วก็ส่วนของไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED นะครับผมเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ข้างในเป็นโคมสีดำด้วยต
อ๋อตัวนี้ได้เป็นโคม
ัวนี้
LED มาเลย
ได้เป็นโคมดำมาเลยใช่ครับแล้วก็เป็น
ครับผม
LED ทั้งไฟต่ำและไฟสูงเลยนะครับผม
อืม
เป็น Bi-LED เลยตัวนี้นะครับแล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันเป็นแบบ
ครับผม
LED เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
โอเคแล้วที่สำคัญก็คือตัว
เหรอ
Wildtrak นะครับ Wildtrak ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วย
อืม
นะครับได้เป็น LED ด้วยครับ
เรียกว่าคุ้มเลย
โอเค ครับผมแล้วก็ส่วนฝากระโปรงหน้าก็เป็นสไตล์ power dome นะครับส่ง
อ๋อ
power dome ทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับผมโอเคแล้วก็ส่วนเครื่องยนต์ก็จะมีให้เลือก 2 รุ่นนะครับเป็นเครื่องยนต์
ครับ
2.0 180 แรงม้านะครับเทอร์โบแปรผัน
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ในตัวขับ 4 นะครับจะใส่เป็นเทอร์โบคู่มาให้เรียกว่า bi-turbo
อ๋อ bi-turbo
ใช่ครับผม
แล้วอย่างรุ่นนี้เป็นรุ่นขับสี่หรือขับสองครับ
ตัวนี้เป็นขับ 2 ครับเป็นขับ 2 เป็นเครื่อง
ขับสองนะครับ
180 แรงม้า
อืม
มาพร้อมกับเกียร์ 10 speed ครับผม
ครับผม warranty ของ Ford ตอนนี้ก็
โอ้อย่างนี้ยิ่งดีมากเลยครับก็คือขยาย warranty เพิ่ม
อ๋อ
ปกติก็คือ เราจะ warranty 3 ปีแสนโลแต่ตอนนี้
ครับ
ตัวเครื่อง 2.0 เราให้ไปถึง 10 ปีเลยครับ
โอ้เรียกได้ว่าลูกค้ามั่นใจได้เลย
ใช่ ครับแต่ก็ต้องนิดนึงว่า10
โอ้ ครับ
ปีเนี่ยได้เฉพาะส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังทั้งหมดซึ่งก็คุ้มมากๆครับ
อ๋อ ครับผมได้ครับผมแล้วส่วนรุ่นย่อยอย่างพวกตัวเตี้ยที่ผมได้ข่าวมาว่ามีตัว
ครับผม ครับ ครับ
Street ที่เปิดตัวใหม่พร้อมกันแล้วก็
อ่าฮะ ครับ
XLT ด้วยเนี่ยตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลง
โอเค โอเค
อะไรไปมากน้อยแค่ไหน
ในส่วนของ Low Series ก็เราทำรุ่นเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัว
ครับ
cab ตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแต่งมาจากโรงงานเลยครับ
ครับ ครับ
เราจะได้ล้อแม็กมาสีดำมาจากโรงงานเลย
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็คาดสติกเกอร์นะครับ
ครับ
มาจากโรงงานเลยครับผม
ให้ดูสปอร์ตขึ้น
ใช่ครับแล้วก็ราคาว้าวแน่นอนครับ
ว้าวเลยนะครับโอเคได้ครับผม
ใช่ครับราคาว้าวนั้น คือตั้งใจเอาให้ลูกค้าไปแต่งเพิ่มจริงๆอ่ะเปลี่ยนแม็กแล้วก็โหลดนิดนึงสวยเลยครับ
เรียกได้ว่า
ตัวนี้
OEM มาจากโรงงานเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมครับอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันที่โชว์รูมนะครับ
ใช่ ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณตั้มมากนะครับครับ
ยินดีมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมได้มีโอกาสนะครับจากGM ของทาง Auto Gallery นะครับพี่เล้งนะครับผมพี่เล้งเขาจะมาบอกแคมเปญดีๆนะครับแล้วก็หลายๆอย่างให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเชิญครับ
นี่เป็นผู้ชมรายการที่ติดตามร้านเจ๊กิม
บัน ครับผม Banpu ครับ
อยู่นะครับโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจาก Ford Auto Gallery ทวีวัฒนานะครับ ตอนนี้มีรถรุ่นใหม่เป็น Ford Wildtrak ตัวนี้เป็นตัวที่ฮอตและจี๊ดจ๊าดมากนะครับ รถก็ตาม product ที่เปลี่ยนแปลงไปรู้สึกคุณตั้มแนะนำไปหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะมีโปรก็คือที่ Ford ประกาศนะครับ ก็คือ ฟรีประกันภัยชั้น 1 2 ปีเลย นะครับ หรือ ดาว 30% นะครับ ดอกเบี้ย 0%
ครับ
0% เลยนะครับ 48 งวด
ครับโอ้
นะครับ เยอะ หรือถ้าเอาดอกเบี้ยปกติก็มีส่วนลดประมาณ
ว้าวมาก
4-5 หมื่นบาท
อืม
นะครับเรามาคุยกัน นะครับ ส่วนตัวไฮไลท์ก็คือจองตั้งแต่วันนี้วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่
ครับ ได้อะไรบ้างครับ
16 นะครับลุ้นรับรางวัลส่วนลด 100,000 บาท
โอ้
20 รางวัลนะครับ 20 รางวัล แต่ต้องรับรถในเดือนนี้นะครับ ต้องรับรถในเดือนนี้
เฉพาะที่ออโต้หรือที่งาน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อ๋อครับผมเฉพาะที่งานนี้นะครับ
เราก็เปิดตัวพร้อมกับ Ford ครับวันนี้ Ford เปิดมาตอน
ครับผม
10 โมง เราก็เปิดประมาณเที่ยง
อ๋อโอเคครับผม
นะครับ รถมีไม่เยอะนะครับจำนวนจำกัดนะครับ รีบๆจองรีบๆรับรถกันนะครับ
ได้ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใหญ่นะครับก็คือร้านเจ๊กิมครับ
ขอบคุณครับ
แต่งรถสุดยอดครับ มีทุกอย่างที่คุณต้องการ
ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณพี่เล้งมากนะครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ <laughs>
ตัวนี้แล้วก็เขายังมีรุ่นย่อยอีกประมาณ 2-3 รุ่นนะครับรู้สึกว่าไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งของเขาเนี่ย จะเป็นรุ่น Street นะครับ Street เนี่ยรุ่นตรงนี้เขายังไม่ได้มาขึ้นโชว์เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่โชว์รูมกันนะครับส่วนเรื่องราคาขายยังไงเนี่ยถ้าลูกค้าหรือท่านที่ชมอยู่สนใจเนี่ย ติดต่อได้ที่สาขานี้นะครับออโต้แกลเลอรี่ทวีวัฒนานะครับเห็นเขาว่ามีโปรโมชั่นแคมเปญในงานด้วยยังไงก็ลองแวะมาดูนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูคันต่อไปที่โชว์รูมนะครับ ครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราไปดูงานเปิดตัวมานะครับเมื่อเช้านี้ที่เซ็นทรัลนะครับของทางค่ายฟอร์ดนะครับที่ไปเปิดตัวเราไปเห็นเจ้าตัว Wildtrak มาแล้วแต่ทีเนี้ยตัวจริงของตัวเนี้ยที่อยู่ที่นี่ที่เรียกว่ารุ่น Street เนี่ยผมยังไม่เห็นนะครับผมซึ่งรุ่น Street ตัวเนี้ยเมื่องานต้นเดือนที่ผ่านมานะครับมีงาน Thailand Super Series เนี่ยที่เขาทำตัวแข่งลงไปผมไม่ได้ไปร่วมแต่ผมอยากได้อารมณ์และเห็นตัวจริงว่าวันนี้ที่เขาเปิดตัวของตัว Street นั้นที่ว่าจำลองอารมณ์มาจากตัวที่ไปลงสนามแข่งที่ Thailand Super Series นั้นเป็นยังไง เราไปดูกันครับ มาเลยครับ มาแน่น วันนี้เรามากันที่ เจอตัวเป็นๆเลยนะครับครั้งแรกแว็บแรกที่ผมเห็น โอ้โห เร้าใจเหมือนกันนะครับแว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ย อารมณ์สปอร์ตขึ้นมาเต็มๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ตัวกระจังหน้าที่เขาเปลี่ยนไป นะครับกระจังหน้าแล้วก็เส้นสายสีสันที่เขาให้นะครับเป็นตัวเดียวกับที่ลงแข่งขันเลยนะครับแต่ว่า เราจะได้อะไรจากในตัวนี้บ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตอนแรกนี้ ที่ผมเห็นอย่างชัดๆนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวของ กระจังหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์ทำลายที่เขาทำมาให้นะครับตัวนี้แล้วก็ล้อแม็กนะครับล้อแม็กที่ให้มาจากเดิมที่เป็นล้อกระทะตัวนี้ให้เป็นแม็กมาเลยแม็กสีดำเงานะครับตัวนี้ภายในเป็นยังไงมั่งขอชมหน่อยสิ โอ้โห ภายในนี่นะครับตัวนี้ เรียกได้ว่าจำลองมาจากตัวท็อปเลยมีปุ่ม multifunction นะครับมาให้ครบไม่ว่าจะฟังเพลงรับโทรศัพท์มีจอมาให้ด้วยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนี่ขับรถอารมณ์สปอร์ตแถม มีเพลงฟังด้วย นะครับด้านท้ายต่างๆนานาก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมแต่เท่าที่ดูด้านข้างเนี่ยที่ให้เส้นสายของตัวสติกเกอร์ด้านข้างมาทำให้รถที่มีขนาดใหญ่เนี่ยดูแล้วเพรียวมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับแต่ถามผมว่าขัดใจวัยรุ่นนิดหน่อยไหมถ้าเป็นผม สาวกสายเลียทั้งหลาย ผมว่าตัวนี้ ต้องไปย่อลงสัก 2 นิ้วนะ แล้วใส่ประมาณ ล้อ TE หรือ Advance นะ ล้อประมาณสัก 255 นะ ผมว่าเจ็บ <laughs> ส่วนตัวนะครับ ครับผมโดยรวมตัวนี้ อารมณ์นั้นไม่แพ้ที่บุรีรัมย์เลยนะครับ ตัวนี้ผมดูแล้วค่อนข้างโอเค แต่ตัวที่ลงในสนามแข่งนั้นตัวนั้นจะเป็นไฟมัสแตงนะ แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่ไฟมัสแตงก็แอบ ผิดใจเล็กๆ แต่ก็ไม่เป็นไรฟอร์ดให้มาแค่นี้เดี๋ยวเราหาทำเองก็ได้นะครับผมตัวอื่นๆนั้นผมมองว่า ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียว เพื่อนๆดูกันนะครับ ครับแล้วเราจะพาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมคิดว่ารอบนี้สาวก Ford คงจะได้ซื้อกันมากขึ้นและ Ford คงจะขายดีมากขึ้นนะครับผมมองว่ารุ่นนี้เนี่ยให้อะไรมาค่อนข้างที่จะ ลงตัวนะครับกับราคาที่ค่อนข้างจะเหมาะสมรุ่น XLT นะครับตัวนี้เห็นเขาว่าตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับตัว FX4 ที่เคยขายและจำหน่ายมาก่อนหน้านี้นะครับโดยราคานั้นก็สุดคุ้มนะครับให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆนะครับวันนี้ตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างผมได้ข่าวว่ามีตัวระบบ1ตัวนะครับผมจะมาดูตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆในรถปกติใน segment ราคาประมาณนี้เนี่ย traction control จะไม่มีมาให้แต่ตัวนี้มีมาให้ตัว traction control เนี่ยมันใช้ในกรณีที่อย่างเช่นเราขับรถ แล้ว ไม่ได้เบาคันเร่งมากนะคือล้อหลังเนี่ยมันหมุนฟรีนะครับเท่าที่ผมเข้าใจมันจะมีเซ็นเซอร์จับ4ล้อทำให้ ตัดทอนกำลังเพื่อป้องกันไม่ให้ท้ายรถเนี่ยปัดพอรถเป็นรถขับหลังไม่ให้ท้ายรถมันปัดเพื่อให้เราสามารถขับรถและทรงตัวได้ดีซึ่งปกติหาใส่ไม่ได้นะแต่ฟอร์ดใส่มาให้ผมว่าเจ๋งรอบนี้ XLT มาในลุคใหม่เป็นเบาะหนัง โอ้โห เรียกได้ว่าซื้อตัวนี้ไปก็คุ้มมีอะไรอีกนะ ว้าว มีตัวตัดเสียงรบกวน นี่โอ้ยข้างในห้องก็คงจะ ฟังเพลงได้เพราะขึ้นนะครับ โดยรวม อย่างอื่นก็เหมือนกับตัว Wildtrak ที่เมื่อเช้าเราชมกันมานะครับก็จะเป็นพวกตระกูลนี้น่าจะให้เป็นสีดำเงามาทั้งหมด ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย ก็สร้างความหล่อโอ้กระจังหน้าด้วยนี่กระจังหน้าตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ ผมนึกว่าเปลี่ยนแต่ตัวเล็กกับตัวสูงตัวกลางก็เปลี่ยนตัวนี้ ดูแล้วไม่แพ้ตัวเก่าเลยหล่อหล่อมากๆครับนะเพื่อนๆถ้าสนใจผมว่าค่ายฟอร์ดปีนี้ส่งท้ายปีเก่า ได้ใช้กันแน่นอนนะครับผม แล้ววันนี้นะครับคลิปนี้ผมขอสรุปให้ฟังโดยรวมนะครับว่าวันนี้เราไปดูมา 3 รุ่นไม่ว่าจะเป็น Wildtrak นะครับไม่ว่าจะเป็น XLT นะครับหรือแม้กระทั่งตัวที่เราเรียกว่าตัวเตี้ยหรือว่า Street ของทาง Ford นะครับ3รุ่นนี้นะครับ เหมาะกับการใช้งานของ ทุกท่านในไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นรถท่องเที่ยวครอบครัวหรือว่าสายลุย Wildtrak ตอบโจทย์ครับวันนี้ผมดูแล้วค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับระบบความปลอดภัยที่ค่อนข้างมีมาให้อย่างค่อนข้างลงตัวนะครับใช้งานง่ายนะครับผมว่า XLT ก็ตอบโจทย์นะครับผมรวมถึงวันนี้ตัวไฮไลท์ของเขาที่เปิดตัวเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะครับที่สามารถนำไปต่อยอดได้สำหรับวัยรุ่นหรือว่าขาซิ่งทั้งหลายหรือจะเป็นรถใช้งานก็ได้นะครับผมดูแล้วค่อนข้างอเนกประสงค์จะแต่งแนวไหนเขาก็ลงตัวนะครับไม่ว่าจะซิ่งไม่ว่าจะเลียนะครับหรือว่าใช้งาน ผมว่าทุกวันนี้ Ford อยู่ในใจพวกคุณเสมอแล้วครับครับผมยังไงวันนี้นะครับผมนายปูนะครับ Banpu auto car ถ้าสนใจถูกใจผมหรือถูกใจรถฝากร้านผมด้วยนะครับอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์มีจำหน่ายครบนะครับผมฝากติดตามผลงานผมด้วยใน YouTube นะครับในแฟนเพจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยจะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับคลิปหน้าผมมีอะไรดีๆใหม่ๆผมจะพาไปเที่ยวใหม่นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ